เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับ
หายไปชั่วโมงนึงอ่ะ
ฮะ
หายไปชั่วโมงนึงอ่ะ
หมาขาวหายไปชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
เสียตินคิดว่าไง
สงสัยไป ทำอะไรไม่รู้
เขาว่าเขาจอดไว้นี่เหรอ
เออ
อ๋อจอดรถไว้นี่
ใช่
แต่ว่าคนหาย
คนหาย
<laughs> ผมเห็นสีประตู สีชาสีส้มๆน่ะเข้ามา ผมเห็นสีประตูเข้ามาผมถ่ายอยู่นั่นน่ะ
บอก
ไม่รู้รถใครคุ้นๆน่ะ
ไม่
เหมือนสาวนุ่นแน่นอนเลย
ไปแอบแซบหรือเปล่า
สาวนุ่นมาลักพาตัวแน่นอน <laughs> มาดูม้าขาวครับ ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยจอดให้ยังอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น <laughs> ตกใจถอยเกือบไม่ทันน้องนนท์ <laughs> ไปแล้วโอ้จังหวะเข้าโค้งจะเลี้ยว <laughs>
จอดกระทันหันเลย เกือบไว้ตูด เจ๊ไม่ไร
โอ้เจ๊แคทขับเองเลยครับคันนี้ครับ <laughs>
ในทางอย่าง ทางเข้าอย่างถูกไหม ได้96เที่ยวใช่ไหม96เที่ยว
ตัวแรงครับไปแล้วครับตัวแรง
ถูกไหมนะ
แต่ทางของเจ๊ ของเที่ยว
สองเที่ยวใช่ไหมไม่ต้องจ่ายเพิ่มไป
เรียบร้อยเรียบร้อยเอา เอาโอ้ย เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ โอ้โหเนี่ยดูสิครับ เละหมดแล้วเอาไม่อยู่เฉยเลย หมาขาวนี่ แรงจริงเลย สมคำล่ำลือจริงครับเนี่ยเป็นดินทรายครับ ทรายจะเด้าหน่อย ทรายเด้าทรายเด้า เดี๋ยวสัมภาษณ์คนขับนิดนึง เขาค่อยๆลดกระจกลงมาครับเขาค่อยๆลดกระจกลงมา เฮ้ยมีใครอยู่ไหมโอ้ยทำไมไม่มี พี่เห็นรถอะไรสีส้มๆมา <laughs> รถขายไอติมเข้ามาใช่ไหม
ครับ
เขามาขายไอติมเหรอ โอ้เสียดายจังเลย เสียดายเสียดายเสียตินบอก คุณอาตินบอก เจอแต่รถคนหายไปชั่วโมงนึงเราไปไหนมาเนี่ย
บอกครับ
<laughs> ไม่บอก เดี๋ยว นอน เนี่ยดินมันเด้าอ่ะ รถชอบเด้าคนน่ะชอบเด้าหรือเปล่า
ชอบครับ
ชอบไหม
ครับ
ชอบ <laughs> นี่ครับ เอา สายล่องพิบูลเข้าไปแล้ว โอ้ยฝุ่นตลบอบอวนครับ รถชอบเด้ารถชอบเด้า
เอาดีครับพี่
สวัสดีครับเสี่ยหนุ่ยสวัสดีครับ
ไปทางไหนมาวันนี้
ฮะ
ไปทางไหนมา
เนี่ยอยู่แถวนี้ทั้งวันเลย
เมื่อวานนี่ทำยางแตก
ยางระเบิด
ระเบิดเลย
ได้2เที่ยวบึ้มเลย
หมดไปเท่าไหร่
หมดไปเท่าไหร่บ่ ค่าเปลี่ยน80 บาทเพราะว่ายางอะไรอยู่บ้านมีเยอะ เอามาเผื่อแล้วเอามาเผื่อแล้ว2 เส้น
เขาออกอาการตั้งแต่ มาเนาะ
มาถึงปุ๊บ เห็นไหมเขามันบวมเลยโอ้
ใต้มันลึกหรอ ใต้ตรงนั้นแหละ ผมเข้าไปดูแล้วไอ้ตรงรถ ประมาณ4 เมตรปุ๊บเจอลูกตาลเลย
เอาละเต็มแล้วครับ ปล่อยตัวครับ จวดออกมาแล้วเอา โอ้หวาดเสียวหวาดเสียว แบบนี้เขาเรียกได้แค่เสียวครับ
เดี๋ยวเราจบตรงนี้เราจะไปย้ายบ่อใหม่
ฮะ
จะย้ายบ่อใหม่
หมดบอลนี้ใช่ไหม โอ้เสียตินบอก ใกล้จะหมดแล้ว
ไป แบบ ใกล้ๆจักหน่อย <laughs> โอ้ฝีมือแล้วเล็กจวดนี่เดี๋ยว
แจ๋วแล้วใช่ไหมเสียติน
แล้ว
เสียตินบอกเล็กสจวดแจ๋วแล้วครับ เข้ามือแล้วเข้ามือแล้ว ปล่อยตัวครับปล่อยตัว ไปกันหมดแล้วเหลือสายล่องพิบูลนะครับ เข้ามาหนึ่งคัน เสี่ยตินเดินไปหา เล็กสจวดแล้ว เสียงบอกว่าลงมาดูบ้าง เวลารถว่างลงมาดูสังเกตการว่า ระดับโอเคหรือเปล่าอะไรยังไง เสี่ยตินจะปั้น พี่เล็กให้เป็นเบอร์หนึ่งครับ ในเรื่องของนักขุดอีกคนหนึ่ง ในสังกัดทีมงานโทหนึ่ง ช่วงนี้คนขับขาดตลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นขับแบ็คโฮขับหกล้อ ขาดตลาด เพราะฉะนั้นต้อง ฝึกฝนเอาไว้ ปั้นได้ปั้นเลยครับนี่ผมสนับสนุนเลยเสี่ยตินนี่ สุดยอดครับ สุดยอดเท่าแก่ แล้วก็เป็นสุดยอดครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ผมคนหนึ่งแหละที่เคารพแล้วก็ นับถือเสี่ยติน มาโดยตลอดนะครับ หลายๆเรื่อง ว่างแล้วตอนนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผม จากลากันแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ความมันสำหรับคลิปหน้าครับโทหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นปะทะ สายล่องพิบูล